สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับเรายังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พฤหัสที่ 19 กันยายนนะครับเมื่อวานนี้เฟดได้ลดดอกเบี้ย 0.5% นะครับทำให้ราคาทองคำขึ้นทำ all time high ใหม่แถว 2,600 ดอลลาร์นะครับก่อนที่จะปรับตัวลงมาแรงมาแถว 2,560 ดอลลาร์แนวโน้มจะกลับขึ้นไปได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณพีระพงศ์และออสซิกันว่าโอกาสมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับที่ราคาจะกลับขึ้นไปหรือว่าจะพักฐานลงไปแรงๆเลยเดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืนเฟดใช้ยาแรงเลยนะครับลด 0.5% ดันทองทำ all time high 2,600 แต่ตอนเช้าก็ย่อ ลงมาแรงมีโอกาสกลับขึ้นอีกไหมครับ 2,600
ภาพรวมนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นการ Sell on Fact มากกว่า หรือตลาด
อืม
Price in ชั่วคราวนะครับผม แต่ว่าระยะกลางระยะยาวยังมองว่านะครับทองคำยังได้รับเอฟเฟกต์ในเชิงบวกเนี่ยจากปัจจัยตรงนี้อยู่นะครับผม
อือฮึ
นะฮะฉะนั้นยังมีโอกาสนะที่จะกลับไป test บริเวณประมาณสัก 2,585 นะครับแล้วก็ 2,600 เหรียญนะครับแล้วก็ไปวัดกันอีกทีว่า
อืม
2,600 นะครับจะสร้าง all time high ได้หรือไม่นะครับผม
อือฮึ
ก็อาจจะประกอบกับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ด้วยครับว่าจะส่งผลทำให้ราคาทองเนี่ยไปต่อได้หรือไม่ครับผม
จะเห็นภายในสัปดาห์นี้ไหมครับ 2,600
2,600 เมื่อวานเห็นไปแล้วเนาะนะครับ
ไม่ใช่ไม่โอกาสที่จะกลับไปเห็น
อ๋อ
2,600 สัปดาห์นี้มีโอกาสไหมครับ
สัปดาห์นี้ถ้ามองว่า โอกาสที่จะเห็นเนี่ยนะครับหนึ่งเลยตัวเลขแรงงานนะครับต้องออกมาแย่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
อืมครับ
BOE อะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้ส่งสัญญาณที่แน่ชัดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อือฮึ
นะครับอาจจะส่งไปได้นะครับผมยังมีโอกาสครับผมนะไม่ถึงวันนี้ก็วันอื่นก็ยังถึงอยู่ดียังมองว่า
<laughs> ครับ
ในระยะกลางระยะยาวยังมองเป็นแบบ เป็นฟันเชิงบวกอยู่ครับผม
อืม
ใช่
ถ้าตัวเลขแรงงานออกมาดีวันนี้จะไปพักแถวไหนดีครับราคา
ถ้าตัวเลขแรงงานดีผมมองว่าน่าจะกลับไปพักบริเวณที่นะครับจะกลับมาพักตัวประมาณ 2,555 2,545 นั่นคือแนวรับที่
อืม
ยังไม่น่าจะหลุดในช่วงนี้นะครับผมนะครับเพราะว่าถ้าหลุดก็เสียทรงนะครับแต่ว่าประเมินการไว้ก็คือประมาณนี้ก่อนวิ่งตรงนี้ก่อน
อือฮึอือฮึ ครับ
นะครับผมนะครับ
คราวนี้ออสซิลิสมองเอฟเฟกต์จากการลดดอกเบี้ย 0.5% ของเฟดยังไงบ้างครับจะส่งผลต่อตลาดเงินตลาดทุนแล้วก็ราคาทองคำยังไงบ้างครับ
แน่นอนว่า 0.5% เนี่ยค่อนข้างเหนือความคาดหมายนิดหนึ่งนะครับในฝั่งของเราเองตอนแรกเราก็ประมาณการไว้ว่าน่าจะแค่
อืม
0.25 นะครับผม
ครับ
เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับว่าย่อมส่งผลต่อดอลลาร์
อืม
โดยตรงนะครับภาพรวมแล้วดอลลาร์อ่อน สินทรัพย์นะครับจะถูกโยกมาลงทุนในสกุลอื่นนะครับในเอเชียมากขึ้นดังนั้นยังมองว่านะครับระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นภาพรวมที่ยังเป็นปัจจัยที่จะหนุนทองหรือดอลลาร์อ่อนนะครับผม
อือฮึ อือฮึ
ถ้า track จากสถิติที่เราเก็บนะครับในอดีตนะครับผมเมื่อเข้าสู่
อืม
cycle ลดดอกเบี้ยนะครับส่วนใหญ่นะครับทองก็ไปต่อยาวๆแน่นอนครับว่าในส่วนของตัวลดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้ลดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับถ้าดูจาก
อืม ครับ
dot plot แล้วนะครับเฟดนะครับจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยอย่างน้อยอีก2ครั้งในครึ่งปีหลังที่เหลือนี้นั่นก็อาจจะเป็นรอบเดือนพฤศจิกายนธันวาคม
อืม อืม อือฮึ
นะครับและหลังจากนั้นไปอีกนะครับ1ปีถึง2ปีนะครับฉะนั้นฟันเชิงบวกยังเป็นยาวๆต่อภาพรวมของทองนะครับผมแต่นะครับในส่วนของตัวเงินบาทนะครับอาจจะได้รับอิทธิพลนะครับในการที่มีแนวโน้มปรับตัวแข็งค่าอาจจะทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยวิ่งได้ไม่ได้สูงมากเท่าที่ควรนะครับผมนี้ก็ยังมองว่า
อืม อือฮึ
ภาพรวมที่ตัดสินใจลดลงมานะครับผมก็ เอาสุดท้ายก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดกันนั่นแหละเพราะว่า 0.50 เนี่ยคือตลาดน่าจะคาดกันประมาณสักสัปดาห์2 สัปดาห์แล้วว่าควรจะมาที่
ใช่ อืม
range นี้มันก็เลยมาทำให้เซอร์ไพรส์ไม่เยอะนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองเมื่อคืนเนี่ยมันก็ไปได้ไม่สูงเพราะว่าเป็นไปตามคาดนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นนะครับถ้ากรณีที่เมื่อคืนนี้นะครับถ้าเกิดก่อนหน้านี้ถ้าตลาดคาดกันว่าเนาะน่าจะลดแค่ 0.25 เนี่ย
ครับ
แล้วเฟดเซอร์ไพรส์ลด 0.50 เนี่ยอันเนี้ย
โอ้ไปไกลเลยนะ
ผมมองว่าเราน่าจะเห็นเกิน 2,600 ไปแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้มันแค่
อาๆๆๆ
เป็นไปตามคาดแล้วก็ price in ไปแล้วนะครับก็
อืมอืม
อาจมีการเทขายทำกำไรมาบ้างแต่แน่นอนครับว่า fund เชิงบวกหรือระยะยาวยังมองว่าเป็นขาบวกอยู่นะครับฉะนั้นแนะนำในส่วนของแนวรับก็ยังเป็นสัก
อืม
2,555 ถึง 2,545 ในระยะนี้ครับผม
แล้วในช่วงระยะเวลาเนี้ย27กว่าๆ28เนี่ย Follow buy ได้ไหมครับหรือว่ารอย่อดีกว่า
เอาตรงไหนนะครับผม
แถวๆณราคาปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
มัน2,500กว่าๆเนี่ย2,570 80แถวๆเนี้ย Follow buy ได้ไหมครับหรือว่ารอย่อดีกว่าครับ
ครับ Follow buy ได้ไหมก็ยังมองว่าถ้าฟันอ่ะส่วนใหญ่ยัง support เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ยังมองว่าน่าจะเสี่ยง เข้าซื้อระยะสั้นและไป take profit ประมาณสัก 2,590 2,600 เป็นอย่างน้อยนะครับยังได้อยู่นะครับ
อืม ยังได้เนาะยังได้อยู่ใช่ไหม
เพราะว่าทรงตอนเช้านะครับก็มี rebound ขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ
อืมๆ อือฮึ
ตอนแรกเราก็คิดว่าเอาอาจจะมีการซึมลงแต่ไม่เลยครับก็คือ spot มีการ rebound กลับค่อนข้างรุนแรงนะครับแน่นอนครับว่าลดดอกเบี้ยดอลลาร์อ่อน นะครับยังไงเสร็จแล้ว
อืม
นะครับคือ flow มันจะมาในลักษณะเป็นเชิงบวกต่อทองอยู่ดีครับผม
แล้วทองไทยล่ะครับจะเล่นยังไงดี
ทองไทยผมยังมองว่านะครับการเคลื่อนไหวของราคาทองไทยเนี่ยยังคง sideway อยู่ในกรอบประมาณ 40,000 ถึง 41,000 นะครับผม
อืม
ถ้ามีจังหวะการย่อตัวเนี่ยถ้าลงมาสักประมาณ 40,000 ต้นๆนะครับ 40,400 40,300 40,200 เนี่ย
อืม
อาจจะเป็นจังหวะเก็บของนะครับผมเพราะว่าแนวรับนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สร้างมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับผมที่ยังไม่หลุดเนี่ยประมาณอาจจะหลุดไปนิดหนึ่งประมาณ
ครับครับ อือฮึ
39,000 ไปปลายๆนะครับผม
แต่ก็เด้งกลับมาเร็วนะ
แต่ก็เด้งกลับมาเร็วใช่ครับฉะนั้นเนี่ยยังมองว่าแนวรับเนี่ยประมาณสัก
ครับ
40,000 เนี่ยถือว่าแกร่งพอควรนะครับหลายเดือนแล้วก็
อือฮึ
รักษามาตรฐานตรงนี้ถ้ามีจังหวะย่อหรือจังหวะที่บาทแข็งเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่พิจารณาเข้าซื้อแล้วก็อาจจะไปรอ take profit ประมาณสัก 40,500 40,700 นะครับ
อือฮึโอเคได้ครับเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับว่า
ครับผม
ตลาดจะรับยังไงต่อกับ 0.5% ที่เฟดลดดอกเบี้ยลงนะครับ
ได้ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางออสซี่นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณวีพงศ์ตั้งข้อสังเกตนะครับเมื่อคืนหลังจากขึ้นมาแตะ 2,600 ดอลลาร์ก็ถูกเทลงมาอาจจะเป็นการ sell on fact นะครับโอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นไป 2,600 มีโอกาสเป็นไปได้มากเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันนี้หรือพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับวันนี้อาจจะกลับขึ้นไป test แถว 2580 2590แถวนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานหรือว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาหนุนอาจจะทะลุ 2,600 กลับขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าแนวโน้มระยะกลางและระยะไกลแล้วถือว่ายังคงดีมากๆนะครับเพราะเฟดเข้าสู่วงจรการลดดอกเบี้ยอย่างเต็มตัวแล้วยังไงทองคำได้รับอานิสงส์อย่างแน่นอนครับนี่คือมุมมองของทางคุณพีระพงศ์และก็ทางออสเตรเลียครับต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ